โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ขอนำเสนอ นวัตกรรมการพัฒนาทักษะ EF เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันชีวิต และป้องกันยาเสพติด สำหรับเด็กประถมวัยและประถมศึกษา ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้วยนวัตกรรม NBR Team Model โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายในการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะนักเรียนในระดับประถมวัยและประถมศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านสมอง ภายใต้การนำของ ดร.วัฒนชัย ธิระศิลาเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม ภายใต้การรณรงค์หลัก คือ เพิ่มเวลาคุณภาพ เล่นเป็น กอดเป็น เล่าเป็น และการรณรงค์รอง คือ งดจอก่อน 2 ขวบ ร่วมสร้างวินัย ไม่ใช้ความรุนแรง ทั้งนี้ โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ภายใต้การนำของ นางสาวบุญญานันท์ นิลสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของเด็กนักเรียนทุกคน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตขึ้น เป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน พร้อมเป็นคนดี มีคุณภาพ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยการบูรณาการกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และอีกหนึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีการยั้งคิด ไตร่ตรอง คิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ไขปัญหาเป็น มีสุขภาพกายและใจที่ดี และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ได้ออกแบบนวัตกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนสู่ทักษะ EF ให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ด้วยนวัตกรรม NBR Team Model ซึ่งมีขั้นตอนตามกระบวนการ PDCA ดังนี้ N. Network โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของผู้เรียน และการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตในการป้องกันยาเสพติด B. Best Practice โดยใช้แนวคิด Best Practice ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ Best School Best Director Best Teacher Best Student และ Best Guardian R. Research ส่งเสริมให้ครูพัฒนางานวิจัยในชั้นเรียน และวิจัยเชิงปฏิบัติการที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะ EF การปรับพฤติกรรมเชิงบวก และการป้องกันยาเสพติดในเด็กปฐมวัยและประถมศึกษา T. Teamwork ร่วมกันทำงานเป็นทีมอย่างเข้มแข็ง มีการกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน บูรณาการการจัดการเรียนรู้ 3 วิ ได้แก่ วิชาการ วิชาทักษะชีวิต และวิชาชีวิต E. Exchange การส่งเสริมการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยการจัดให้มีชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แนวปฏิบัติที่ดี และแนวทางการแก้ไขปัญหา A. Action and Achievement ร่วมกันสรุปผล ปรับปรุงแผน และพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะ EF ที่ดีขึ้น มีภูมิคุ้มกันชีวิต รู้เท่าทัน และสามารถป้องกันตนเองจากยาเสพติดได้อย่างเป็นรูปธรรม M. Morality บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และคุณธรรม ควบคู่กับการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัย ความรับผิดชอบ การรู้จักผิดชอบชั่วดี และการดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะ EF เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตและป้องกันยาเสพติดสำหรับเด็กปฐมวัยและประถมศึกษา ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้วยนวัตกรรม NBRT Model ได้รับรางวัลดังนี้ ด้านสถานศึกษา รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยและประถมศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่ 4 ติดต่อกัน รางวัลเสมาปปส รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัล โรงเรียนต้นแบบ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา รางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นสถานศึกษาต้นแบบพัฒนาทักษะสมอง EF เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตและป้องกันยาเสพติดสำหรับเด็กปฐมวัยในจังหวัดนครราชสีมา ได้ส่งผลงานเข้าร่วมการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2568 ด้านผู้บริหาร รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี รางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด รางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาว รางวัล นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา ด้านครูผู้สอน รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี รางวัล กิจกรรมการประกวดสื่อนวัตกรรม โครงการ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง รางวัล เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการ โรงเรียนคุณภาพสพฐ.รางวัล นำเสนอผลงาน กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รางวัล นำเสนอผลงาน กิจกรรมการใช้และประเมินผล หลักสูตรต้านทุจริต รางวัล ชนะเลิศ การสร้างสื่อดิจิทัล การจัดการเรียนการสอน ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นครชัยบุรินทร์ รางวัล เป็นผู้นำเสนอผลงานสถานศึกษา ความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ ด้านผู้เรียน รางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 73 รางวัล นำเสนอผลงาน กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รางวัล กิจกรรมการประกวดสื่อนวัตกรรม คุณธรรมนอกห้องเรียน โครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 19 รางวัล ตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า สิ่งที่ค้นพบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีทักษะความคิด การยั้งคิด ไตร่ตรอง ช่างคิด เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข